มาก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่พูดถึงเกี่ยวกับ patch 8.6.0 ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ ที่จะมีการปรับปรุง killer แล้วก็ perk แล้วก็ด่านสุด OP อย่างด่านอีกา ก็จะปรับใหม่ให้ด่านนี้จะ balance มากขึ้นมั้งนะ แล้วก็เรื่อง killer ใหม่ที่จะมาใน patch นี้ก็ยังไม่มีการ confirm ว่ามันจะมาใน patch นี้ด้วยหรือเปล่า แต่ด้วยข่าวลือแรกนั้นน่ะ DLC ที่จะมาจะเป็น DLC จากการ collab Five Nights at Freddy's แต่เหมือนจากการที่ทีมงานนั้นประกาศในคลิปเรื่องแผนการล่าสุดอะพวกเขาเหมือนจะไม่พร้อมที่จะปล่อย DLC ตัวนี้เลย อาจเพราะความคาดหวังที่เยอะมากเกี่ยวกับแฟรนไชส์ Five Nights at Freddy's นี้ ที่เหมือนพวกเขาก็จะยังหาจุดสมดุลของตัวละครนี้ไม่ได้ หรืออาจจะเพราะ bug ปาตาไทยที่มาพร้อมกับ patch ใหม่ทุกทีนั่นแหละ ก็ดูได้จาก skill อาเจหมาที่ skill หมาวิกเกนมันโคตรจะอองมากๆ ก็นั่นแหละครับผมให้โอกาสเขาได้แก้ตัวหน่อย เพื่อการ collab ของ Five Nights at Freddy's อาจจะดีขึ้นไปกองก็ได้ ใครจะรู้ เลยทำให้ข่าวลือล่าสุด DLC ที่จะมาใน patch 8.6.0 นั้นค่อนข้างเอียงไปทางอนิเมะ Tokyo ghoul เพราะงานอีเวนต์ของ Dead by อะไรบางอย่างนี่แหละ เหมือนจะไปจัดที่ Japan ทำให้ข่าวลือการ collab กับอนิเมะชื่อดังอย่าง Tokyo ghoul นั้นค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักขึ้นไปอีก และการ collab กับอนิเมะนั้นน่ะนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้มีการ collab กับ Attack on Titan ที่รอบนั้น skin ที่ได้มาค่อนข้างที่จะ ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ แล้วก็ล่าสุดนั้น Dead by ก็ได้มีการ collab กับมังงะสยองขวัญของอาจารย์อิโตะที่ skin นั้นเทพทุกตัวเลย แล้วก็รอบนี้เนี่ยจะ collab กับ Tokyo ghoul ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่อะแต่เพียงแค่ว่าส่วนตัวผมยังนึกภาพไม่ออกว่าใครจะมาเป็น killer หรือ sur เพราะว่าตัวละครในเรื่องนั้นมันก็อสุรกายทุกตัวเลย แล้วก็นี่คือ roadmap ของ Dead by ในช่วงฉลองครบ 9 ปี จะเห็นได้ว่าช่วงเดือนมิถุนาลากยาวไป 3 เดือน ก็แทบจะมี DLC ใหม่แบบเดือนต่อเดือนเลย โอเค ผมพูดเรื่องข่าวลือการ collab ไปน่าจะหมดแล้วมั้ง แล้วก็รอบนี้ผมจะพูดถึงการปรับสมดุลใน patch 8.6.0 เนาะ เดี๋ยวเริ่มจากอันแรกเขาจะปรับให้การแก้แผลลึกจาก 12 วิเหลือแค่ 10 วิเอง แล้วก็เกิดเพื่อนมาแก้ให้จะไวขึ้นจาก 8 วิเป็น 6 วิเนาะ แล้วก็จะมีการปรับสมดุล Legion ที่ผมคิดว่าน่าจะ buff มาโอเคเอาการเลย โดยอย่างแรกที่เขาปรับมาให้ก็คือการปล่อยแห่ของ skill ที่ตอนแรกจะมี cooldown 3 วิ ตอนนี้จะปล่อยแห่ได้ไวขึ้นเป็น 2.5 วิเนาะ แล้วก็ระหว่างการปล่อยแห่จากปกติเราจะเดินหนืด 2.07 ตอนนี้จะเดินไวขึ้นเป็น 2.3 เลย ก็คือจะตัวไหลหา sur ได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะเพิ่มเวลาของ skill บ้าดีเดือดจาก 10 วิเป็น 11 วิเนาะ ก็คือน่าจะจิ้มง่ายขึ้นเป็นกอง แล้วก็ cooldown ของ skill บ้าดีเดือดจะ cooldown ไวขึ้นจาก 20 วิเป็น 15 วิเนาะ แล้วก็โบนัสจากการใช้ skill วิ่งจิ้มจะเพิ่มขึ้นจากจิ้มละ 0.2 จะเพิ่มขึ้นเป็นจิ้มละ 0.24 ก็คือจะไปขึ้นนิดนึง แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยน add-on ใหม่อีกแล้ว รอบก่อนยังปรับยกแผงไม่พออีกเลย แล้วก็ตัว Xenomorph เนี่ยเหมือนจะเป็นการปรับสมดุลมากกว่าการ buff นะ โดยอย่างแรกเนี่ยจะถูก nerf เรื่องการชาร์จหางจิ้ม คือจากเมื่อก่อนอ่ะจะใช้เวลา 0.2 วิในการกดคลิกขวาแล้วหางพุ่งไป ตอนนี้จะ nerf เป็น 0.35 ก็คือจะง้างนานขึ้นนิดนึง แล้วก็จะเพิ่มเสียงแจ้งเตือนในการใช้หางจิ้มจะดังขึ้นให้ sur ได้ยินง่ายขึ้น แต่จะ buff ให้เวลาเราใช้ skill หางจิ้มไปอ่ะถ้าเกิดพลาดจะ cooldown ไวขึ้นเป็น 2.5 วิจาก 3 วิเนาะ แล้วก็ buff ให้เวลาเราออกจากอุโมงค์มา เราจะได้รับรัศมีการแจ้งเตือน sur จากปกติถ้าเกิดมี sur อยู่ใกล้ในระยะ 12 เมตร จากตุ๊บๆ ตอนนี้เป็น 16 เมตร ก็จะแจ้งออร่าตุ๊บๆเลย แล้วก็จะปรับให้ออกอุโมงค์ไวขึ้นเป็น 1.5 วิจาก 2.25 เนาะ ก็คือไวขึ้นเป็นกองแหละ แล้วก็ตัว Xenomorph เนี่ยจะถูกเผาให้ออกโหมดสี่ขายากขึ้นเนาะจาก100 เป็น 175 เลยก็คือเพิ่มขึ้นไปเกือบ 2 เท่า แล้วก็พวกนี้จะเป็นพวกเรื่องปืนไฟก็ไม่ต้องสนใจมาก แล้วก็จะมีการปรับให้ on นิดหน่อยอีกแล้ว แล้วก็ตัว Good Guy The Chucky cooldown ของ skill อ่ะจะไวขึ้นจาก 14 เป็น 12 เหมือนเดิมมั้งคิดว่า แล้วก็จะปรับให้เวลาเรามุดไม้หรือมุดหน้าต่างตอนใช้ skill วิ่งจิ้มอ่ะเราจะเข้าสู่โหมดความไวสูงสุดในการพุ่งเลย อันนี้ไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่านะ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นการปรับรัศมีแสงหัวใจ จากตอนแรกอ่ะจะมีแค่ตัวเวสเกอร์ที่ระยะเสียงหัวใจมากสุดในเกม ตอนนี้จะทำให้ฮิวบิลลี่อ่ะมีระยะเสียงหัวใจมากขึ้นจาก 32 เป็น 40 เมตรเลย แล้วก็ตัวใบก็จะเพิ่มจาก 32 เป็น 40 เช่นกันทำให้ตัวที่มันแบบมี skill โกงๆอย่างฮิวบิลลี่แล้วก็ไบอาจจะเล่นยากขึ้นอีกอย่างนึง แล้วก็ตัวหมูเนี่ยเวลาไม่ได้อยู่ในโหมดเล่นกายอ่ะเสียงหัวใจจะลดลงเป็น 24 เมตรจาก 32 เนาะ Ghostface ก็เช่นกันสกอร์มาชันก็เหมือนกันทำให้ตัวละครพวกนี้เนี่ย3ตัวเนี่ยอาจจะเข้าถึงตัวซื้อง่ายขึ้นมั้งคิดว่านะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการปรับ patch เกี่ยวกับการยอมแพ้เนาะ อันนี้เป็นระบบใหม่ที่ผมก็ยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกัน โดยเงื่อนไขบอกว่าถ้าเกิด sur ทุกคนเป็น bot หมดแล้ว killer จะสามารถกดยอมแพ้ได้โดยที่ไม่เสียคะแนน อันนี้ไม่รู้ใช่ป่ะนะ แล้วก็อันนี้บอกว่าถ้าเกิดเครื่องปั่นไฟไม่ถูกปั่นเป็นเวลา 10 นาที killer ก็จะสามารถกดยอมแพ้ได้เช่นกัน อันนี้ก็เหมือนกันบอกว่าถ้าเกิด sur ที่เหลือ 3 คนเป็น bot หมดแล้ว sur อีกคนนึงจะสามารถกดยอมแพ้ได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายนี้บอกว่าถ้าเกิด sur ทุกคนล้มหมดแล้วก็จะสามารถกดยอมแพ้ได้เช่นกัน ผมมองว่าการยอมแพ้เนี่ยก็อาจจะดีขึ้นเกี่ยวกับ killer หรือ sur ที่รู้สึกว่าเจอคนเกรียนที่แบบตีนอนไม่ยอมแขวนหรือแบบถ่วงเวลาในการเล่นเราอย่างเงี้ยก็น่าจะดีขึ้นอยู่มั้งคิดว่าโอเคแล้วก็ในส่วนนี้จะมีการปรับด่านอีกาใหม่ ก็ดูได้จากรอบวนตรงนี้ก็น่าจะแบบ มีรอบวนที่ สวยขึ้นออกการรีบไม้บ้างเลยมี2แผ่นตรงนี้คือเลยเนี่ยคือเหมือนจะเพิ่มหน่อยอีกกาใหม่มั้งโดยที่ด่านหนึ่งจะเน้นมาที่บ้านใหญ่แล้วก็อีกด่านหนึ่งจะเน้นที่บ้านเล็กมั้งนะถ้าเกิดที่ผมอ่านมาไม่ผิดอ่ะนี่แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นการปรับสมดุลperk sur เนาะรู้สึกเหมือนอันนี้จะเป็นรวดเร็วเงียบงันปลาของเมกอะ ที่ perk โดดเงียบนั่นแหละจะ cooldown ไวขึ้นจาก20วิเป็น15วิในขั้น3แล้วก็นี่เหมือนจะเป็น perk หล่อโดดตู้ป่ะที่เหมือนจะถ้าเกิดเราหลอดโดดตู้เราจะไม่ทิ้งรอย เพิ่มขึ้น5วิจาก3วิเนาะแล้วก็ cooldown จะไวขึ้นจาก20วิเป็น15วิในขั้น3แล้วก็นี่เหมือนจะเป็นเต้นกันหน่อย perk โดดหน้าต่างไม่ทิ้งรอยของเคสก็จะเพิ่มการไม่ทิ้งรอยมากขึ้นจาก3วิเป็น5วิแล้วก็ cooldown ไวขึ้นแล้วก็นี่เหมือนจะเป็น perk ปา healing ที่ว่าเครื่องระเบิดหลอกอ่ะเหมือนจะ cooldown ไวขึ้นจาก40เป็น15วินะก็ cooldown เพิ่มขึ้นแบบมันเอาการ แล้วก็ใจต้องแตะเครื่อง3วิก็จะเป็นแตะเครื่องแค่วิเดียวเองก็ถือว่าใช้ง่ายขึ้นแล้วก็ในส่วนของ perk killer เนี่ยก็ปรับใหม่แทบจะเยอะเหมือนกัน โดยอย่างแรกเนี่ยจะเป็นน็อกเอาท์ทุบไม่ตาย perk สายปล่อยแห้งที่เราชอบกันมากโดย perk น็อกเอาท์เนี่ยจะถูก rework skill ใหม่หมดเลยโดยความสามารถใหม่เนี่ยจะปรับให้ถ้าเกิด sur ทำการพับไม้และเขาวิ่งออกจากไม้นั้นในระยะ6เมตรภายใน6วิ sur คนนั้นจะติดสถานะกีดขวางให้วิ่งช้าลง 5% เป็นเวลา 5 วิในขั้น 3 แล้วก็ perk สัญชาตญาณเอเลี่ยนหรือเอเลี่ยนปลาห้ามญาตินั่นแหละที่ถ้าเกิดเราแขวนคนน่ะเราจะเห็นออร่าของคนเจ็บและไกลที่สุดเป็นเวลา 8 วิจาก 5 วิก็ปรับให้ดูออร่าได้มากขึ้นแล้วก็จะติดสถานะไม่รู้ตัวจาก 20 เป็น 60 วิเลยก็คือดีขึ้นมากๆแล้วก็ฮิจิริยาถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ perk ของเนมิซิสที่ถ้าเกิดเราทำคนเจ็บอ่ะจะทำให้คนที่บาดเจ็บอยู่แล้วอ่ะติดสถานะไม่รู้ตัว40 วิเลยแล้วก็จะลด cooldown ลงจาก 30 เป็น 20 วิเนาะแล้วก็อันนี้ผมจำชื่อ perk ไม่ได้ภาษาไทยคืออะไรที่เป็น perk มัดมือของตัว Pyramid Head อ่ะ ที่จะเกิด sur heal เพื่อนอ่ะแล้วเกิดเขาออกจากคนที่เขาเพิ่งฮิวไปในระยะ 8 เมตรอ่ะเขาจะติดไปรู้ตัวปะตอนนี้ปรับใหม่เป็นออกแค่ 4 เมตรก็ใช้งานได้แล้วแล้วก็อันนี้จะเป็นเทวทัน perk ของโอนิที่จะเกิดคล้ายมุมผูกเปลี่ยนไปอ่ะจะเผยออร่านานขึ้นจาก4วิเป็น 8 วิเนาะก็ดีขึ้นเป็นกองแล้วก็ในส่วนนี้เหมือนจะเป็นการปรับปรุงระบบใหม่ที่ค่อนข้างที่จะจุกจิกเอาการอยู่นะโดยใน phase แรกของการปรับปรุงอ่ะเขาจะเหมือนจะปรับให้ anti slugging ก็คือ anti การตีนอนนั่นแหละแล้วก็จะมี gamma setting ที่จะปรับแสงสว่างในเกมได้แล้ว แล้วก็จะมีการปรับปรุงป้องกันการบล็อกของ killer แล้วก็ sur แล้วก็เรื่องการล็อกแบบต่างๆรู้สึกเหมือนจะปรับให้ดีขึ้นแล้วก็เหมือนจะมีการปรับปรุงให้ถ้าเกิด sur คนไหน AFK อ่ะ bot จะมาเล่นแทนแล้วก็ในส่วนนี้เหมือนจะปรับเปลี่ยนเรื่องการอัพ point อ่ะเหมือนจะทำให้ อัพได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไวขึ้น แล้วก็จะมีการปรับปรุง quest ใหม่ แล้วก็จะมีการปรับปรุงที่ถ้าเกิดไอ้นะ จะมีเซอร์บางคนที่จะมี perk ขึ้นตรงขอบจออ่ะ อันนี้เหมือนจะให้เราสามารถเลือกเปิดปิดได้แล้ว นี่แล้วก็ในเฟส2เนี่ย จะมีการปรับปรุงการตีนอน ป้องกันการซ้ำ ป้องกันการแคมป์ จะมีการอัปเดต rank ให้ สมเหตุสมผลมากขึ้น โดยที่จะลดโอกาสการที่เราเพิ่งซื้อเกมมาแต่เจอเตี้ยนักแข่งอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ในส่วนนี้ไม่น่าเกี่ยวกับเราก็คือจะเป็นเรื่องของการต่อเมาส์คีย์บอร์ดกับคอนโซลได้แล้ว โอเค ก็น่าจะมีเท่านี้สำหรับการปรับสมดุลใน patch หน้าที่กำลังจะมาถึงเนาะคาดว่า patch ใหม่น่าจะมาตอนท้ายเดือนเลย แต่เซิร์ฟ test น่าจะมาวันที่ 11 นี้ เอาไว้ผมจะไปเล่นให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วก็รับชมจนถึงตอนนี้ ก็GG ครับ